เห็นเขาลาก สวัสดีค่ะเก็บเห็ดนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน ไม่มีเวลาลงเลย
วันนี้ดอกสวยนะเนี่ย ไหนดูดอกหน่อยสิ ดอกขาวสวยเลย
หอยทากกินแล้ว หอยทากยังกินเลย
เราไม่ได้ใช้สารเคมีไง แมลงมันก็จะมีบ้าง จับเม็ดเยอะเลย วันนี้จะเก็บได้เป็นบางส่วน
เนี่ยมาดูตรงนี้
ช่วงนี้ลำไยราคาตกนะครับ แต่บ้านเราก็มีลำไยสีขาว ลำไยสีขาวนี่ราคาไม่ตกนะครับ เยอะเลย
ช่วงนี้พื้นเละเลย ฝนตก
นี่พื้น
ดอกใหญ่
กลมสวยเลยเนี่ย ผลผลิตเราคงที่นะครับ 12-15 โล ถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแล้วเราปรับตัวทัน ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
เนี่ยตรงนี้ดกมากเลยนะ มันซอกนี้สงสัยโดนแดดใช่ป่ะมันได้อากาศ
ใช่ เนี่ยโดนแดดโดนแดดช่วงเช้า
ได้แสง
ช่วงเช้าถ้าเกิดเห็ดโดนแดด ผลผลิตมันจะสวยแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันมันจะร้อนเกิน เดี๋ยวดูอีกฝั่งนึงนะ ย้อนแสงนิดนึงนะ นี่โอ้ย ดูฝั่งนู้นนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เหมือนกับตาที่เห็นจริงๆ
ดอกขนาดเนี้ย
กำลังสวย
กำลังดีเออ ถ้าใหญ่ไปก็
ดอกที่สวยคือหัวจะดำ
หัวดำ
ตัวจะขาว ลักษณะคือบอกได้ว่า อากาศกับแสงเข้าพอดี แต่ถ้าเกิดหัวขาวอย่างเงี้ยอากาศอาจจะเข้าน้อยไปหน่อยนึง แต่ก็พอได้อยู่ ตั้งแต่เก็บวันแรกก็จะใช้อยู่ประมาณ4วัน เฉลี่ยแล้วมัดหนึ่งอ่ะ อยู่ราวๆที่5ถึง1โล5ขีดถึง1โล แล้วแต่สภาพอากาศเชื้ออาหาร ทุกอย่างมีผลหมดเลย ก้อนนี้เป็นราขาว 10 มัดเป็นสัก1ก้อนก็ไม่มีปัญหา มันไม่ได้ดีทุกมัดหรอกครับ นี่อันนี้สวยๆเลย หลบซ่อนอยู่ในมุม วันนี้น้องเหมียวไม่มานะครับ ฝอยทองไม่เดินลุยดิน นี่จับเม็ดเพียบเลย แสงตอนเช้านะครับ ตอนนี้ประมาณ ยังไม่7โมง อาจจะรกนิดนึงเพราะว่า เราต้องเอาสแลน ผ้าใบออกช่วงเก็บเห็ด
โอ้ย จะเป็นเลนเดินลำบากมากเลยค่ะ ค่อยๆเดิน